จบหล่อๆลงไปอีกคันนึงนะครับ กับงานติดตั้งชุดแปลงหน้า Fortuner ปี สองพันสิบเก้า TRD สอง นะฮะ เป็น Fortuner GR Sport ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สวัสดีครับผมร้าน LK Auto สาขาพระรามห้านะครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะกับเจ้า Fortuner TRD สอง นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะฮะมาในสีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ ฮะวันนี้แปลงเป็น Fortuner GR Sport นะฮะแบบจัดเต็มนะฮะเต็มระบบ LK Auto ของเราเลยทีเดียวนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะรอบคันเลยนะครับผมให้ไปแบบจัดเต็มหนักๆเน้นๆนะฮะมาในอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมพร้อมกับชุดสายไฟตรงรุ่นและสีโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผมมาไล่เรียงดูนะฮะว่าจากเดิมนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะฮะมาเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยได้อะไรที่หล่อขึ้นบ้างนะฮะหล่อแบบจำคันเดิมไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับเปลี่ยนจากเดิมนะฮะเป็นไฟแบบ bi-beam นะฮะผมตัวนี้เป็นไฟแบบ Dual Projector Lens นะฮะมาพร้อมกับตัวก้างปลา Daytime Running Light สุดล้ำแบบนี้เลยนะฮะและก็ยังมาพร้อมกับระบบ ไฟเลี้ยวนะฮะแบบ Sequential Light ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมเพิ่มให้รถดูสปอร์ตดูสวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีมามาพร้อมกับตัวกันชนหน้านะฮะที่เป็นกันชนหน้าใหม่นะฮะสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นสีแท้โรงงานนะครับผมยังมาพร้อมกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็นของตัว GR Sport เป็นงานใหม่งานแท้นะฮะพร้อมกับตัวสีโรงงานเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ด้านในจะเป็นสีดำนะครับ Piano Black นะฮะในส่วนของตัวสันครีบตัวนี้นะฮะจะเป็นสีขาวขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับฐานเซ็นเซอร์นะฮะที่เป็นหัวเซ็นเซอร์เหมือนจริงแบบนี้มีมาให้ด้วยนะครับผมและตัวไฟตัดหมอกนะฮะเป็น แอล อี ดี แบบใหม่นะฮะเป็นแบบไฟฉายจะพุ่ง ไกลมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ยังในส่วนของช่องลมด้านหน้านะฮะเป็นช่องลมของตัว GR Sport นะฮะตัวนี้ด้านในนะฮะเป็นช่องลมรังผึ้งรับกับตัวกระจังนะฮะที่เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวลิ้นนะฮะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวช่องลมนะฮะแต่ให้สีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถมานะฮะแตกต่างจากตัว Legender นะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวโลโก้ GR Sport นะฮะเป็นอะไหล่แท้แบบนี้มาให้ด้วยนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับเป็นโลโก้แก้วนะครับผมเป็นโลโก้เรดาร์พาร์ทอะไหล่แท้เหมือน GR Sport แท้ๆแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราให้แบบเต็มๆนะฮะนอกเหนือจากด้านนอกที่เห็นตัวนี้นะฮะด้านในไม่ว่าจะเป็นแกนที่อยู่ใต้ไฟหน้าตรงนี้เรามีให้ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกดักลมตรงหม้อน้ำตรงนี้เรามีเปลี่ยนให้พลาสติกกันชนอ่าพลาสติกอ่าปิดกรด้านบนเราเปลี่ยนให้ที่มันตรงรุ่นทุกจุดเลยนะฮะแล้วก็พลาสติกปิดด้านล่างทั้งหมดเราใส่ให้ลูกค้าแบบครบ ทุกจุดจริงๆนะก็ในส่วนของด้านข้างนะฮะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่ล้อนะฮะเช่นเคยเลยนะฮะรวมมาถึงตัวมือเปิดนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็ยังได้ตัวมือปุ่มเปิดที่เป็นสีดำแบบของตัว GR แบบนี้ให้ไปด้วยนะครับ และในส่วนของด้านหลังนะฮะยังมาพร้อมกับอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้แบบจัดเต็ม เช่นเดียวกันกับด้านหน้าด้วยนะฮะเปลี่ยนจากเดิมนะฮะโฉมของตัว ที อาร์ ดี เปลี่ยนใหม่เป็น GR Sport ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะฮะที่เปลี่ยนจากเดิมนะฮะที่เดิมจะเป็น สอง เส้น แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะฮะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential ที่ลากยาวต่อเนื่องกันทั้งซ้ายและขวาเลยทีเดียวนะครับผมและยังมาพร้อมกับตัวคิ้วท้ายนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมให้ความเป็น GR Sport นะฮะดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะกันชนท้ายนะฮะเป็นกันชนท้ายของตัว GR Sport นะฮะที่มาพร้อมกับตัวหัวเซ็นเซอร์ เหมือนจริงนะฮะติดหลอกให้ลูกค้านะฮะเราจะไม่ใช้การโป๊ปิดนะฮะเราใช้เป็นแบบหัวเซ็นเซอร์เหมือนจริง เวลาที่แปลงออกมาจะได้เหมือนเป็น GR Sport แท้ๆและอยากใช้รถยาวนานต่อเนื่องนั่นเองนะฮะในส่วนของ diffuser ด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะฮะ ด้านหลังสุดจะเป็น diffuser ของตัว GR Sport ด้านข้างจะเป็นสีขาวมุก ในส่วนของตรงกลางจะเป็นสีดำพร้อมกับตัวครีบที่เป็น diffuser ของตัว GR Sport นั่นเองนะครับผมส่วนของด้านบนสุดนะครับเป็นตัวสปอยเลอร์ของตัว GR นะฮะด้านบนเป็นดำเงานะฮะในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะและก็ยังมาพร้อมกับตัวโลโก้แก้วด้านท้ายนะฮะเป็น part อะไหล่แท้นะฮะโลโก้ GR ด้านท้ายมีมาให้แบบครบจัดเต็มเลยนะครับ และก็จบหล่อๆลงไปอีกคันหนึงนะครับ กับงานติดตั้งชุดแปลงหน้า Fortuner ปี สองพันสิบเก้า ที อาร์ ดี สอง นะฮะ เป็น Fortuner GR Sport ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เหมือนได้รถใหม่กลับบ้านนะฮะ อันนี้ติดป้ายแดงกลับไป เพื่อนบ้านนึกว่าออกรถใหม่อีกคันหนึ่งแน่นอนนะฮะ นอกอนอกเหนือจากงานแปลงของเรานะฮะ ให้ความละเอียดให้ความเนียนเหมือนได้รถใหม่จริงๆนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านใดที่อยากได้คนงานคุณภาพแบบ LK Auto ของเราก็สามารถติดต่อสอบถามนะฮะ เข้ามาพูดคุยที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีและพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ